สวัสดีครับ ผมเน็กออโต้สปินครับ ด้านหลังของผมนี้คือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Triumph ครับ เป็นรถที่ราคาจำหน่ายเร้าใจมาก ๆ ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 157,900 บาทครับ กับเจ้า Triumph Speed 400 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ดีไซน์โดยรวมของเจ้า Speed 400 นี้ก็มาในตระกูลของ Speed Series อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ในยุคปัจจุบันทั่วไปก็คือรถตระกูล Naked นั่นแหละครับ แต่ว่าดีไซน์ของเขามาในรูปแบบของรถดีไซน์แบบคลาสสิกนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ที่เราเห็นเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าแหมดูมีความเท่เหมือนแต่งมาแล้วจากโรงงานนะครับ ของที่เขาใส่มาที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยราคา 157,900 อันนี้คือรถเดิมๆเลยนะฮะมาดูเริ่มต้นกัน ด้านหน้าของตัวรถนะ ไฟหน้าให้มาเป็นไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับ เปิดดูชึบนี่ ไฟหน้าไฟ LED เต็มระบบมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในชุดโคมเดียวกัน ดีไซน์เป็นทรงกลมแบบนี้ ไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมด แล้วก็ชุดโช้คอัพนะจะเป็นโช้คอัพหัวกลับขนาดแกนอยู่ที่ 43มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะ โดยระยะยุบจะอยู่ที่ 130มิลลิเมตรแล้วก็ตัวระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวมาพร้อมปั๊มเบรกจาก by B นะ ตรงนี้ปั๊มเบรก 4 pot ด้วยกันบอกเลยว่าเบรกนี่คือให้มาจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้ด้วยนะครับ โดยระบบความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยเขาให้มาจัดเต็มนะ มีระบบ ABS มี traction control มาให้ครบคัน ล้อนะเป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว รัดยางขนาด 110/70 R17 ชนิดไม่มียางใน ให้มาเป็นยางหน้า 110 ก็คือยังไม่ใช่ยางไซส์แบบรถ BigBike นะ เพราะยางไซส์ยาง BigBike เนี่ยส่วนใหญ่จะให้เป็น 120 นะ ตัวนี้มาเป็นขนาด 110 นะครับ ถัดมาดูกันต่อในส่วนของด้านบนกันนิดนึงนะครับ นี่ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบนี้ แบ่งเป็นหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะ บอกข้อมูลการขี่พื้นฐานครบครัน แล้วก็มีมาตรวัดความเร็วเป็นมาตรวัดแบบเข็ม แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยบอกข้อมูลการขี่มีเกียร์ มีรอบเครื่องยนต์ มีตัวของนาฬิกา ปริมาณน้ำมัน ตัวจับทริป แล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองของตัวรถได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าพื้นฐานให้มาแบบครบครัน แล้วก็ที่บริเวณด้านข้างเรือนไมล์สังเกตดีๆ นี่ มีช่องเสียบ USB Type C มาให้ 1 ช่องนะครับก็เรียกได้ว่าให้อุปกรณ์สำหรับการใช้งานพื้นฐานเนี่ยครบครันเลย ตัวกุญแจนะเป็นกุญแจชิปแบบนี้นะดีไซน์ก็เรียกได้ว่าดูมีความพรีเมียมเลยทีเดียวนะ ส่วนของกุญแจของเขาถัดมาดูที่ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันจะเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกนะ ความจุของถังตัวนี้อยู่ที่ 13 ลิตร แล้วก็ฝาถังเป็นระบบหมุนแบบนี้นะนี่ ดูซิเปิดยังไง เสียบปุ๊บ จะเป็นแบบยึดติดอยู่กับตัวรถนะครับผมปิดจุ๊บเรียบร้อยปิดละ เรียบร้อยนะครับก็ถือว่า งานประกอบพรีเมียมเลยนะเนี่ยดูตัวโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นการเคลือบอยู่ข้างในนะถือว่างานค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลย มาดูกันต่อที่ตัวเบาะนั่งนะเบาะนั่งจะเป็นเบาะชิ้นเดียวแบบนี้ความสูงอยู่ที่ 790 มิลลิเมตรนะผิวสัมผัสก็ถือว่ามีความนุ่มนะนั่งสบายเลยทีเดียวส่วนตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ดีไซน์ไฟท้ายแบบนี้มาดูกันต่อในส่วนของโช้คอัพด้านหลังนะจะเป็นโช้คอัพเดี่ยวแบบนี้แล้วก็ปรับ preload ได้แล้วก็มีตัวของ sub tank มาให้ด้วยแล้วก็ swing arm ดีไซน์มาในลักษณะแบบนี้เลยส่วนล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วรัดยางขนาด 150/60 R17 ชนิดไม่มียางในส่วนระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวพร้อมปั๊มเบรก1 pot จาก ByB เช่นเดิมแล้วก็มี ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้ด้วยตัวท่อไอเสียของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าดีไซน์ค่อนข้างมีความเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นตรงหน้าคือเครื่องยนต์รหัส TR Series ของเขาที่เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะเป็นเครื่องยนต์1สูบ 398 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำมอบพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 40 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 37.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ manual คลัตช์มือ 6 speed ขับเคลื่อนด้วยโซ่โดยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแรงบิดเขามาเป็นแบบ flat torque เลยนะโดยแรงบิดเขามาถึง 30 นิวตันเมตรตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ประมาณ 3,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ 1 สูบของ Triumph ดูว่าเสียงเครื่องยนต์ของเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน อันนี้จะเป็นเสียงเครื่องยนต์ในรอบเดินเบานะครับเสียงเนี่ยค่อนข้างมีความแน่นนะครับแล้วก็ทุ้ม อันนี้เสียงตอนเบิ้ลนะครับ เสียงเครื่องยนต์บอกเลยว่าดูดีมากๆเดี๋ยวลองเดินรอบเดินเบาสักประมาณ 4,000 รอบ นี่คร่าวๆในส่วนของเสียงเครื่องยนต์ของเขาถือว่าเฮ้ยซุ้มเสียงเขาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Triumph Speed 400 ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้า Triumph Speed 400 และ Scrambler 400 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบขับกันนะว่าเจ้ารถ Triumph เครื่องยนต์ 1 สูบรหัส TR Series ใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ ในการขับขี่วันนี้ ซึ่งเราขับกันในโซนของพัทยาชลบุรีนะครับ นี่ หลังจากที่เราดูรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะนี่เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะ เครื่องยนต์ 1 สูบของ Triumph เสียงเครื่องฟังดูดีนะเนี่ย คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ ราคา 157,900 ได้คันเร่งไฟฟ้าผมว่าของให้มาค่อนข้างโอเคเลยนะเดี๋ยวขับขี่จริงเป็นอย่างไรไปชมกันในคลิปนี้ครับ
ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Triumph Speed 400 คันนี้เนี่ยผมทำการทดสอบขับขี่บนถนนจริงเลยนะเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพการขับขี่ของเจ้ารถคันนี้ว่าเป็นอย่างไร สัมผัสแรกคือตัวรถเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆนะครับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 170 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของเขาถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆเลยทำให้ตัวรถคันนี้มันสามารถพลิกรถได้เร็วนะครับลัดเลาะซอกแซกเนี่ยถือว่าไปได้ค่อนข้างง่าย ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยถือว่ามีจุดเด่นมากๆเลย ด้วยความที่เครื่องยนต์1สูบเนี่ยทำให้แรงบิดของเขามาแบบสะใจมากๆ และตามสเปคของเขาเนี่ยแรงบิดมามากถึง 30 นิวตันเมตรตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ประมาณ 3,000 รอบต่อนาทีเป็นต้นไป แล้วก็ลักษณะแรงบิดของเขาเนี่ยมาเป็นแบบ flat torque เลยนะ ก็คือพอแรงบิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีแรงบิดมาแบบต่อเนื่องเลยนะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะให้ feeling การสัมผัสของเครื่องยนต์เนี่ยที่ดึงมากๆ ดึงแรงมากๆนะในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้บิดเป็นมาสั่งได้ดั่งใจเลย แล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยบิดคันเร่งเพียงแป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถเร่งไปที่ระดับความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆเลย ถือว่าเป็นรถที่มีพละกำลังที่เยอะมากๆ สั่งได้ดั่งใจ ถือว่าเป็นรถที่ถ้าเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยขับในเมืองถือว่าตัวเนี้ยสบายมากๆ ด้วยความที่ตัวรถมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับกำลังของรถที่ค่อนข้างเยอะนะบิดเนี่ย ดึงทุกเกียร์อันนี้บอกเลยนะครับในส่วนของชุดช่วงล่างของเขาเนี่ยช่วงล่างเดิมๆติดรถถือว่าเป็นช่วงล่างที่มีความ firm นะเป็นช่วงล่างที่ออกแนวสปอร์ตเลยนะครับซับแรงกระแทกได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงล่างลักษณะแบบนี้เขาจะโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการขับด้วยความเร็วนะพอขับเร็วๆเราจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันนิ่งมากๆแล้วก็เวลาเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยมันมอบความมั่นใจที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆอีกคันหนึ่งส่วนระบบเบรกติดรถที่ให้มันเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเบรกเนี่ยให้ระยะเบรกที่สั้นสั่งได้ดั่งใจแล้วก็เทคโนโลยีการขับขี่ของเขามี ABS มี traction control มาให้บอกเลยว่าได้ใช้แน่ๆโดยเฉพาะ traction control เพราะตัวรถเนี่ยแรงบิดเขาสูงมากๆนะครับบิดคันเร่งแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเปิดแรงไปหน่อยแล้วพื้นมีอาการแบบลื่นๆเนี่ย traction ตัดทันทีนะเพราะว่าแรงบิดของตัวรถเยอะมากๆแล้วก็มาเร็วมากๆก็เรียกได้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆกับราคาที่เขาเปิดมา 157,900 บาทได้ออปชั่นมามากขนาดนี้กับดีไซน์แบบนี้แล้วก็แหมเป็นรถสัญชาติอังกฤษด้วยนะจากเจ้า Triumph Speed 400 คันนี้ท่านใดที่สนใจก็สามารถไปจับจองได้พร้อมสัมผัสตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Triumph ทั่วประเทศครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ